อันนั้นอะไรลูกเด็ก
นกกระจอก
แล้วกอดตรงต้นไม้อะไรลูก
นกกระจอก
มาอีกแล้ว นั้นนกอะไรลูกเนี่ย
ก็นกกระจอกนะครับไปถามอะไรแอตตี้นักหนาครับ จะไปไหน จะไปไหนครับ
ลูกอ่าน ลองอ่านลองอ่าน พ่อพับไว้ต้น
วันนี้ลูกชายของฉันที่เพิ่ง3 ขวบ2 วันที่แล้ว และลูกชายของฉันก็ถามฉันถึง 21 ครั้งว่าตัวอะไร ทุกครั้งที่เขาถาม ฉันดึงเขามากอดโดยไม่รำคาญ หากใครถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้องอาร์ตี้ด้วยนะครับผม